สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนึงครับ วันนี้ผมก็จะมีไม้โกสนมาแนะนำนะครับ ในกระถาง 8 นิ้วแล้วก็กระถาง 6 นิ้วนะครับ ก็จะมีมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ ก็จะแจ้ง ช่องทางติดต่อนะครับ ช่องทางติดต่อลูกค้าสนใจไหมชนิดไหนสายพันธุ์ไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 065-203-3082 นะครับ ID Line 0882299488 ครับ ก็มาเริ่มจากกระถาง 6 นะครับ ต้นแรกนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะครับ เศรษฐีบ้านดอนในฟอร์ม สวยแบบนี้นะครับบรรจุในกระถาง 6 นิ้ว เศรษฐีบ้านดอนนี้นะครับ ก็ลักษณะสวยแบบนี้เลย ลูกค้าคนไหนสนใจอยากรับเศรษฐีบ้านดอนนะครับต้นนี้ไปราคาเพียง 300 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ เศรษฐีบ้านดอนนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับนี่ฮะ สวยมากนะครับสำหรับเศรษฐีบ้านดอนนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนี่ฮะเศรษฐีบ้านดอนไม้เป็นไม้ที่ใบค่อนข้างจะใหญ่นะครับเนี่ย ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่าราศีเมษนะครับ ราศีเมษนี้ก็จะจัดในราคา 150 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ราศีเมษ150 บาท รวมค่าจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูสีนะครับ สีสวยนะครับสำหรับราศีเมษนะครับ ลูกค้าคนไหนชอบราศีเมษก็แนะนำต้นนี้ไซส์มินินะครับ 6 นิ้วนะครับ แต่ดูให้ดูฟอร์มขนาด นี่ครับ สำหรับราศีเมษนะครับ ต้นต่อไปฮะตอนนี้มีชื่อว่าตวงทองนะครับ ตวงทองก็จัดในกระถาง 6 นิ้วเช่นเดียวกันราคาเพียง 150 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับสำหรับตวงทองนะครับ เนี่ยก็จะเป็นต้นเดี่ยวนะครับสำหรับตวงทองต้นสูงฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะอยู่ในราคาเพียง 150 บาท รวมค่าจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตวงทองนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเทพรักษานะครับ เทพรักษาสีน้องกัดออกสีแล้วนะครับนี่ฮะเทพรักษาก็จะออกสีประมาณนี้นะครับ ตามในรูปนะครับ รับรองว่าตรงปกทุกต้นนะครับเนี่ยสำหรับเทพรักษาราคาเพียง 150 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเทพรักษา ลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่นะครับต่อไปเป็นกระถาง8นะครับ กระถางนี้ เป็นลูกไม้นะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับ เป็นลูกไม้จากทางสวนใบไม้หลากสีนะครับนี่ครับ สีสวยมากนะครับ จะเป็นฟอร์มอย่างนี้นะฮะฟอร์มเดียวอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่มีชื่อนะลูกค้าคนไหนสนใจ ลูกไม้นะครับนำไปเลี้ยงได้เลยนะลูกไม้ใหม่สดๆเลยนะครับนี่ฮะ จะอยู่เพียงราคา350 บาทนะครับ ค่าจะส่ง 40 บาทนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะครับเนี่ย ใกล้ๆนะครับ ไปต้นนี้ครับมีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะครับ เมื่อกี้กระถาง6นิ้ว แต่ไซส์นี้เป็นกระถาง8นิ้วนะครับ เศรษฐีบ้านดอนนะครับเนี่ย ต้นโตกว่าเมื่อกี้นะครับเนี่ยบรรจุในกระถาง8นิ้ว ราคาเพียง450 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง40 บาทนะครับสำหรับ เศรษฐีบ้านดอนนะครับนะมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับเนี่ยแต่ความสวยก็ สูสีกันนะครับนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ต่อไปฮะตอนนี้มีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับ เพชรมงคล กระถาง8นิ้วให้ไปในราคา200 บาทนะครับ ค่าจะส่งกระถางแรก80 บาท กระถางต่อไปบวกเพิ่ม20 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ก็จะอยู่ในราคานี้นะครับเนี่ย200 บาทแดงมากนะครับ ให้ไป4ช่อใหญ่ด้วยกันนะครับสำหรับแดง สำหรับเพชรมงคลนะครับ เนี่ย กัดสีเรียบร้อยหมดทุกต้นนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่างามเจริญนะครับ งามเจริญ2ช่อใหญ่ด้วยกันนะครับ2กิ่งใหญ่ ลักษณะนี้นะครับ งามเจริญสีกัดแล้วนะครับนี่ฮะ ราคาเพียง200 บาทเท่านั้นนะครับ200 บาทค่าจะส่งกระถางแรก80 บาทกระถางต่อไปบวกเพิ่ม20 บาทนะครับนี่ฮะงามเจริญ ต่อไปต้นนี้ครับต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับหยาดมณีก็จะมาแนะนำ2กระถางนะครับต้นนี้ก็คือกระถางแรกนะครับหยาดมณีก็2ต้นใหญ่ด้วยกันนะฮะก็4กิ่งด้วยกันใน1กระถางนะครับเนี่ยหยาดมณีก็จะออกเป็นทรงแบบ เช่นนี้นะครับเนี่ยลูกค้าคนไหนสนใจรับหยาดมณีทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือต้นแรกนะครับหยาดมณี ต่อไปนะครับต้นนี้ต้นที่2นะครับหยาดมณีต้นที่2นะครับก็อยู่ในฟอร์ม8นิ้วเช่นเดียวกันราคาเพียง200บาท จัดส่งกระถางแรก80กระถางต่อไป20เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ ให้ดูสีออกแล้วนะครับเนี่ยสวยมากครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ กระถาง8นิ้วเช่นเดียวกันนะครับป้อมปราบศัตรูพ่ายลูกค้าคนไหนสนใจรับทักแชท เข้ามาได้เลยนะครับเนี่ย ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ต่อไปต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีทองหล่อนะครับ เศรษฐีทองหล่อนะครับก็จะอยู่ใน8นิ้วเช่นเดียวกันราคาเพียง200บาทเท่านั้นนะครับเศรษฐีทองหล่อนะครับก็จะได้ฟอร์มทรงลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะฮะ200บาทนะครับ เนี่ย ฟอร์มก็จะสวยแบบนี้เลย ครับ แต่ตอนนี้ครับมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับมณีนพรัตน์ก็8นิ้วเช่นเดียวกันนะครับราคา200บาทนะครับเนี่ยมณีนพรัตน์กัดสีเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ลูกค้าท่านไหนกำลังสนใจมณีนพรัตน์นะครับก็แนะนำต้นนี้นะครับ เนี่ยกัดสีสวยเรียบร้อยนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเติมทรัพย์นะครับเติมทรัพย์ ก็จะออก ใบลักษณะจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับใบกลมๆเนี่ย ใบกลมแล้วก็ใบ ออกเรียวๆนะครับสำหรับเติมทรัพย์นะครับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาเติมทรัพย์ก็แนะนำต้นนี้เลยนะครับ สวยมากครับเติมทรัพย์ ให้ดูข้างๆนะฮะ นะครับมีเติมทรัพย์ก็ต้องมีเติมเงินนะครับตอนนี้มีชื่อว่าเติมเงินนะครับก็รับแพ็คคู่กันไปเลยครับทั้งเติมทรัพย์แล้วก็เติมเงินเนาะนะครับก็จะอยู่ในกระถาง8นิ้ว3ต้นใหญ่ด้วยกันนะครับ เติมเงินนะฮะ สีสวยนะครับสีก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่สีนี้ก็จะรู้สึก สีนี้ก็จะสวยนะครับ เติมเงินนะครับราคาเพียง200บาทเท่านั้นนะครับค่าจะส่งกระถางแรก80 บาทกระถางต่อไปบวกเพิ่ม20 บาทนะครับ ต้นต่อไปฮะตอนนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับท่าช้างจัดในราคา200 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ท่าช้างในกระถาง8นิ้วนะนี่ครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ รีบได้รีบเลยนะครับนี่ครับสวยมากนะครับท่าช้าง ต่อไปต้นนี้ครับมีชื่อว่าตัวเงินนะครับตัวเงิน4ช่อใหญ่ด้วยกันนะครับก็จะอยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับก็จะได้ฟอร์มลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเงินนะครับนี่ฮะ รับประกันเรื่องยอดนะครับยอดเดินดีทุกต้นรากก็แข็งแรงนะครับนี่ฮะ4ช่อใหญ่ด้วยกันตัวเงินนะครับสนใจรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับต้นนี้ครับมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับเศรษฐีหาดใหญ่8นิ้วเช่นเดียวกันนะให้ดูฟอร์มนะครับนี่ ฟอร์มพร้อมออกนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์ต่างๆเนาะอยากได้สายพันธุ์ไหนก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลย นะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเท้าชัยเสนนะครับ เท้าชัยเสน8นิ้วเช่นเดียวกันนะครับให้ดูฟอร์มใกล้ๆนะครับ สีสวยมากสีสดมากนะครับเท้าชัยเสนนะครับ รับรองความสดของสีนะครับได้มาจากสวนโดยตรงนะครับ ให้ดูสีนะฮะ สวยมากนะครับเท้าชัยเสนราคาก็แค่200 บาทเท่านั้นนะครับ จะได้ทรงพุ่มแบบนี้ไปเลยเนี่ย ต้นต่อไปฮะตอนนี้มีชื่อว่าบางกอกนะครับบางกอกสูงยาวโยงแบบนี้เลยนะครับ3ช่อใหญ่ด้วยกันนะ ราคาเพียง200 บาทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกระถางนี้เนาะ นะจะได้ไป3กิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับ บางกอก ต้นนี้ครับมีชื่อว่าลำนาลายนะครับ ลำนาลายนะครับลักษณะก็จะเป็นเช่นนี้นะครับลำนาลาย นะครับคัดฟอร์มมาให้แล้วนะครับเนี่ย ราคาเพียง200 บาทนะครับลำนาลายนะครับสีเหลืองแบบนี้นะครับ เนี่ย ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาลำนาลายก็แนะนำต้นนี้นะครับให้ดูใกล้ๆเนาะ กระถาง8 นิ้ว ต้นถัดไปครับต้นนี้มีชื่อว่า บุษลินนะครับ บุษลิน2ช่อด้วยกันนะครับเนี่ย สีน้องก็จะออกประมาณนี้นะครับบุษลินนี่ครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาบุษลินสี งดงามเช่นนี้นะครับก็แนะนำต้นนี้เลย ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเสริมบารมีนะครับเสริมบารมีก็ในราคา200 บาทเช่นเดียวกันนะฮะเสริมบารมี นี่ครับ ไปแล้วรับรองได้เสริมบารมีกันทุกท่านนะครับนี่ฮะเสริมบารมีต้นไม้มงคลนะครับ ต้นนี้นะครับยูโรป้านะครับยูโรป้ากระถาง8 นิ้วเช่นเดียวกันสีสวยมากนะครับยูโรป้านี่ครับ เราให้เพียงราคา200 บาทเท่านั้นนะครับค่าจัดส่งกระถางแรก80 บาทกระถางต่อไปบวกเพิ่ม20 บาทเท่านั้นนะครับนี่ฮะยูโรป้า ลูกค้ากำลังมองหายูโรป้ากัดสีสวยๆแบบนี้นะครับราคาเอื้อมถึงนะครับนะฮะแนะนำต้นนี้เลย ครับก็จะมาแนะนำไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับก็ ช่วงท้ายก็ขออนุญาต แนะนำปุ๋ยนะครับปุ๋ย สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรทางจากใบส่วนใบไม้ราศีโดยตรงนะครับก็จะช่วยในเรื่องที่ว่า ยอดไม่เดินยอดไม่แทงหรือว่ายอดทู่นะครับลูกค้า ท่านไหนนะครับกำลังประสบปัญหาเรื่องนี้นะครับก็แนะนำปุ๋ยสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับจะบรรจุใน1 กิโลกรัมนะครับราคาเพียง250 บาทรวมค่าจัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในทางเราก็รับประกันนะครับถ้าใช้ไปแล้วนะครับไม่เห็นผลก็จะยินดีคืนเงินให้กับคุณลูกค้านะครับภายใน10 วันเนาะถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลก็ยินดีคืนเงินให้กับคุณลูกค้าแต่รับประกันได้ว่าใช้ไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับลูกค้าก็สั่งซื้อเข้ามานะครับก็ ค่อนข้างที่ เสียงตอบรับก็ใช้ได้นะครับ สามารถที่จะไปแก้ได้โดยตรงเลยลูกค้าท่านไหนกำลังลังเลหรือว่ากำลัง คิดอยู่นะครับก็แนะนำให้ลองใช้ดูนะครับ ราคาเพียง 250 บาทจะจัดอยู่ใน 1 กิโลกรัมนะครับนี่ฮะ ก็จะช่วยในเรื่องของ ยอดโดยตรงเลยครับนี่ฮะ ก็ ฝากพี่ๆทุกท่านนะไปกดติดตามผมในช่องลิงก์ YouTube นะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงโพสต์นี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนไปกดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจผมในช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ